สวัสดีครับบัวเขียวศิษย์จ่าทุ้ย เราจะมารวนไก่ครับก่อนที่จะทอด ไม่ต้องใส่น้ำครับมันจะออกจากหัวไก่คอไก่เอง แล้วเราก็จะปิดฝา ปิดให้มันสนิทเดี๋ยวมันจะแห้ง <coughs> แห้งแล้วเราก็จะเอามาทอด เริ่มจะแห้งแล้วครับแห้งแล้วน้ำมันมันจะทอดตัวของมันเองนะครับไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่น้ำมัน เห็นไหมครับ
ทำงานเนี่ย
เริ่มเหลืองแล้วนะครับ เห็นไหมมันก็จะเหมือนลนน้ำมันน้ำไอ ไอ น้ำมันหมูครับ
น้ำมันมันน้อยครับเงินไม่มีซื้อครับน้ำมัน
<laughs> มันจะออกมาจากตัวน้ำมันเองเราไม่ต้องใช้น้ำมันครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องทอดครับผมคั่วว่าคั่วไก่
แล้วใส่ใบมะกรูดนิดหน่อยแล้วปิดฝาอีกรอบ อ่ะเริ่มโอเคแล้วครับ เริ่มเหลืองแล้ว นี่แหละครับทอดไข่
คั่ว
ทอดคอไก่ไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับเราต้องรวนก่อนรวนให้ น้ำมันออกให้หมดแล้วก็ค่อยน้ำมันมันจะออกในตัวไก่เองครับ